ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ครับนี่มาอีกคันหนึ่งแล้วครับ Vios อืมนี่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนี่กำลังขมักเขม้นในการล้างรถเลย นี่วันนี้เรามารีวิวนี่เด็กล้างรถล้างล้อล้างเข้าไปเถอะ <laughs> เป็นไงครับสมน้ำหน้า เด็กล้างรถโด มานี่มาดู วีออสนะครับนี่กำลังล้างกันอยู่เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเอาให้สะอาดสะอาดเลยนี่นี่ดูสภาพสวย แผ่นเลยนะครับ ก่อนที่เอามาขายนี่ล้างรถให้สะอาดสะอาดเลยนะครับผมดู โอ้โหอยากจะตูมให้พวกพี่ๆได้เห็นจริงๆเลยนะครับนึกถึงก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดคัดแต่รถดีๆรถสวยๆคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วมะมาดูช่วงล่าง เนี่ย โอ้โห สะอาดแน่นอนหายห่วงสวยๆอย่างนี้นี่ มาเป็นไง อยากจะก้มไปที่ใต้ท้องรถให้พวกพี่ๆได้เห็นกันนี่ ล้างรถดูท่อยังใหม่ๆกิ๊กๆเลยนี่ดูตรงดูตุ้มล้างต้องงี้ครับผมคุณภาพเราต้องมาก่อนคัดสรรแน่นอนนะครับผมที่นี่โอ้โหก็เกิดรอบคันหล่อๆรถวิ่งไม่เยอะนะครับผมคันนี้วิ่งน้อย สวยๆแน่นอนนึกถึงก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า เราคัดรถดีๆรถสวยแน่นอนเดี๋ยวดู กริปดูเด็กล้างล้อเข้าไปนี่น้ำยงน้ำยาล้างล้อสะอาดแน่นอนสวยงามกระหล่ำปลี ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอารถมารีวิวให้พวกพี่ได้เห็นได้ชมกันแน่นอนไปแล้ว ล้างรถต่อ ฝากด้วยนะครับผม